อยู่ดีๆก็วูบ
หลับๆตามกันไป
ฉันฝันเห็นดาวหาง
เออ
โอ้ยเจ็บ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  เจ้าหนูนี่เป็นใครกัน พลังเช่นนี้เขาต้องอยู่เหนือขอบเขตจิตวิญญาณแน่นอน ไม่เลวนี่เจ้าหนูกล้ามากที่มากระตุกดวดแมว
นี่คือหนึ่งในผู้ทรงอำนาจของตระกูลซานงั้นหรือ
ข้าว่าเจ้าเด็กนี่จะลำบากเสียแล้ว เฮ้ยตระกูลสารทรงพลังเกินไปไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้หรอก
คุณปู่คะ พี่ชายเขาจะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่ต้องกังวลเขา ไม่เป็นอะไรหรอก หมัดระเบิดเพลิง
หมัดสายฟ้า
ขาด
เอาเข็มไปกินด้วย
ใครกินเข็มเข็มมันกินได้ที่ไหน ถือโอกาสหลับเลยแล้วกัน เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงกันเป็นไปได้ยังไง
เมื่อคืนข้ากล่าวไว้ว่ายังไงนะ
อย่าฆ่าข้าอย่าฆ่าข้าเลยเจ้าไม่สามารถฆ่าข้าได้ เฮ้กินอะไรนะเหม็นโคตรๆเลย
สวรรค์นายน้อยซานกลัวจนฉี่ราดไปเลย
เจ้าโง่นี่ถึงยังไงมันก็เป็นคนของตระกูลซานที่มีธุรกิจใหญ่โตนะเหตุใดมันถึงแหกปอดเช่นนี้ทุยปอดแหก
บ้านของเจ้าอยู่ไหน
เจ้าคิดจะทำอะไร
พูดมาซะ มิเช่นนั้นข้าจะฆ่าเจ้าเสียตอนนี้เลย
ข้างหน้าสุดทางนั่นประตูสีแดงตรงนั้นแหละ
ไปเยี่ยมบ้านของเจ้ากัน
ใครกันเฮ้ย
ที่นี่คือตระกูลซานใช่ไหม ข้าต้องการหารือเกี่ยวกับเรื่องที่จะกล่าวต่อจากนี้
โอเครู้เรื่อง
วันต่อมา
นี่คือกิจวัตรของข้าข้ามาเปิดร้านตามปกติ เฮ้ยอย่าตกใจแล้วทิ้งไว้แบบนี้เดี๋ยวคนดูจะค้าง
บอกเลย ตอนหน้าค้างกว่านี้แน่